สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO CHANNEL วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องวังวนคล้องรักในตอนที่ 23-24 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งเป็นตอนจบแล้วถ้าพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะพระเอกบอกเขายอมให้ตราทหารกับโจจือขอแค่ให้เขาปล่อยนางเอกไป โจจือถึงชมพระเอกผู้บัญชาการทหารจริงใจจริงๆซะด้วยงั้นเขาจะทำให้พระเอกสมปรารถนาทำให้เขากลายเป็นผีคลั่งรักผู้มันได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับรีบวิ่งเข้ามาหาพระเอกเพื่อขวางกระสุนไว้ เธอทรุดตัวลงในทันใด ผู้มันบอกพระเอกด้วยความเสียใจ ตอนฉันมีชีวิตอยู่ไม่ได้เป็นของพี่ แต่ตอนตาย ฉันต้องการให้พี่จำฉันไปตลอดชีวิต พี่รีบหนีไปเถอะ โจจือสั่งให้ทหารฆ่าพระเอกโดยไม่คิดจะปล่อยนางเอกด้วยซ้ำพระเอกรีบวิ่งเข้าไปหลบ ทหารจึงเข้ามาขวางไว้และช่วยให้พระเอกหนีไปได้ ด้านนางเอกก็ลุ้นระทึก เธอกลับมาก็ถามโจจือ ตอนแรกเราตกลงกันแล้วว่าจะพาฉันไปไม่ใช่หรอ ตอนนี้ทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ โจจือตอบผมทำแบบนี้ก็เพื่อคุณทั้งนั้น นางเอกถามเพื่อฉันหรอฆ่าตาซวยยึดอำนาจทางการทหารจะฆ่าพระเอกเพื่อฉันงั้นหรอ โจจือเตือนนางเอกให้มีสติ ผมฆ่าตาช่วยแล้วโยนความผิดให้พระเอก ก็เพื่อผูกขาเขาเอาไว้ ตอนนี้เขาเป็นแบบนั้นก็เหมือนสุนัขจรจัด คุณถึงจะมีโอกาสหนีไปจากการควบคุมของเขาได้ ไม่งั้นถ้าพระเอกยังเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารอยู่ ก็มีอำนาจล้นฟ้า เขาจะให้คุณไปจากเขาง่ายๆหรอ นางเอกบอกโจจือตอนนี้พระเอกก็เหมือนหนูข้างถนนแล้ว คุณเองก็กลายเป็นตาซวย โจจือถามนางเอกหรือว่าคุณลืมแล้วว่าเคยพูดว่าอะไร ตอนที่ผมช่วยคุณจากน้ำเมื่อ2 ปีก่อน โจจือย้อนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่เขาช่วยนางเอก เธอบอกว่าเธอไม่ตายจากเหตุการณ์ที่เลวร้าย เธอรอดชีวิตมาได้ เธอสาบานว่าจะแก้แค้นให้ตระกูลกู ในช่วง2 ปีนั้นโจจือฝึกฝนให้นางเอกเป็นฆาตกร สอนยิงปืน สู้รบเต็มรูปแบบ เขาฝึกนางเอกอย่างหนักหน่วง ไม่เคยเกียจคร้านแม้แต่วันเดียว เขาอยู่เคียงข้างนางเอกทั้งวันทั้งคืน มีแค่เขาคนเดียวที่รู้ว่านางเอกลำบากขนาดไหน ต่อมานางเอกก็ทำสำเร็จ เธอใช้ความตั้งใจที่แรงกล้าและการตัดสินใจที่จะแก้แค้นเพื่อประสบความสำเร็จและกลายเป็นฆาตกรชื่อดัง วันนี้คุณจำได้หมดทุกอย่างแล้ว และมีโอกาสฆ่าศัตรูเราด้วย แต่เพราะพระเอกและความรักที่เต็มไปด้วยคำโกหกหลอกลวง ก็คิดจะยอมแพ้และจากไปเฉยๆงั้นหรอ คุณเห็นพ่อที่ตายอย่างอนาถหรือเปล่า เห็นตระกูลผู้ที่ถูกฆ่ายกครัวกว่า30ชีวิตไหม เห็นแก่ลูกที่ตายในท้องคุณบ้างหรือเปล่านางเอกโมโหจนตัวสั่น เขาเข้าไปเตือนนางเอกเราจะหวั่นไหวกับศัตรูไม่ได้นะ จะให้ศัตรูหนีไปไม่ได้ ต่อให้ต้องค้นทั่วทั้งหลัวเฉิง เราก็ต้องหาเขาให้เจอ เราจะต้องฆ่าเขา นางเอกก็คล้อยตามโจจือ งั้นต่อจากนี้เรายังไง โจจือรีบเสนอ ผมมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เขาปรากฏตัวออกมาเอง ก็คือการให้คุณร่วมมือแสดงละครกับเขาหน่อย ด้านพระเอกตื่นมาทหารก็จับเขามัดไว้ เขาเตือนให้พระเอกใจเย็นๆ เพราะไม่ง่ายเลยที่เราจะหนีออกมาจากทางลับได้ พระเอกหาว่าเขาทรยศ ทหารอธิบายเราต้องปรึกษากันให้ดีก่อน คุณจะวู่วามไม่ได้ เขาสะบัดกุญแจมือออกด้วยความกร้าวใจ ทหารเตือนว่าถ้าเขาออกไปตอนนี้ก็คือตาย พระเอกบอกต่อให้เขาตายปล่อยให้นางเอกอยู่ในที่ที่อันตรายคนเดียวไม่ได้ ทหารบอกถึงแม้นางเอกจะถูกจับ แต่ตอนนี้เธอก็ยังมีค่าให้ใช้ประโยชน์อยู่ แต่ถ้าคุณตายแล้วนั่นถึงจะเป็นความสิ้นหวังที่แท้จริงสำหรับนางเอก พระเอกก็ไม่ยอม ในเมืองลั่วเฉิงก็มีข่าวด่วนว่าพระเอกเป็นกบฏฆ่าตาซวยแล้วหนีไป ส่วนตาซวยคนใหม่ก็จะแต่งงานพรุ่งนี้ พระเอกกับทหารก็ฟังข่าวอยู่ด้วย ทหารบอกที่ตาซวยเสียชีวิตกระทันหันก็เพราะโจจือลอบวางยาพิษ งานแต่งครั้งนี้ก็เพื่อกับดักรอให้พระเอกปรากฏตัว พระเอกก็ไม่สนใจ ต่อให้มันเป็นกับดักแล้วยังไง ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟเสี่ยงชีวิต ฉันก็จะต้องช่วยเธอให้ได้ ทหารก็ตกลงไปกับเขาด้วย พระเอกบอกทหารว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปตาย และแล้วงานแต่งของทั้งคู่ก็ถูกจัดขึ้นในโบสถ์ที่งานมีการตรวจสอบมากมาย แต่พระเอกก็เจอบางอย่างที่จะทำให้เขาเข้าไปได้ โจจือเดินควงแขนออกมากับนางเอก พิธีแต่งงานของทั้งสองคนเริ่มต้นขึ้น มีแขกมาแสดงความยินดีมากมาย พวกเขาทั้งคู่ยินดีจะเป็นสามีภรรยากัน ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน ทั้งคู่ก็ตกลง แต่พระเอกก็เข้ามาคัดค้านว่าเขาไม่เห็นด้วย ทุกคนช็อต feel ที่เห็นพระเอกเดินมาด้วยความกร้าวใจ พระเอกมองหน้านางเอกแล้วบอกเธอยังอ่อนโยน ผมมารับคุณกลับบ้าน โจจือรีบเรียกให้ทหารมาล้อมพระเอกไว้ แขกต่างพากันวิ่งหนีไป พระเอกบอกโจจือตำแหน่งต้าซ้วยของแกแน่ใจหรอว่ามันจะราบรื่นมั่นคง โจจือบอกพระเอกว่านี่เป็นเรื่องของเขา พระเอกต้องมากังวลหรอก พระเอกพูดฉันสามารถให้ตราทหารแกได้ แค่แกให้ฉันนำตัวนางเอกไป ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น จะไม่ข่มขู่อะไรแก ตำแหน่งต้าซ้วยของแกก็จะมั่นคงขึ้น โจจือเดินมาถามพระเอก แกหมายถึงฉันพูดอะไร แกก็จะรับปากทั้งหมดงั้นหรอ พระเอกก็ตกลง เขาใช้คุกเข่านางเอกลึกๆก็เสียใจที่ทำกับผัวตัวเองแบบนี้ แต่เพราะโจจือปั่นหัวเธอ พระเอกยอมคุกเข่า โจจือก็เยาะเย้ย ตอนนี้พระเอกเหมือนหมาตัวหนึ่ง พระเอกถามปล่อยนางเอกไปได้หรือยัง โจจือถามถึงตราทหาร พระเอกก็โยนไปให้แล้วส่งสัญญาณให้นางเอกรีบมาหาเขา นางเอกก็รีบวิ่งไปหาพระเอกทันที แต่เธอกลับยกอาวุธขึ้นมาด้วย นางเอกยิงพระเอกทันทีก่อนที่พระเอกจะเลือดออกปากด้วยความเสียใจ กระสุนนัดนี้มอบให้ตระกูลกู้ทุกคนเลือดต้องล้างด้วยเลือดนางเอกเดินลงมาและยิงพระเอกที่ขานัดนี้แด่ลูกที่ไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ คุณมันโหดเหี้ยมไม่สมควรเป็นพ่อคน พระเอกเจ็บเจียนตาย เธอยิงพระเอกอีกครั้ง กระสุนนัดสุดท้ายนี้แด่ตัวเธอเอง ฉันความจำเสื่อมไปหลายต่อหลายครั้ง คุณกลับทำให้ฉันหลงรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า การที่ได้พบคุณคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมด วันนี้ในที่สุดฉันก็ได้จบสิ้นความผิดพลาดนี้แล้วด้วยมือของตัวเอง พระเอกค่อยๆเดินเข้าไปหานางเอก จากนั้นก็ค่อยๆเข้าไปเช็ดเลือดที่เปื้อนใบหน้าของเธอทำเอานางเอกเสียใจที่ยิงผัวตัวเอง พระเอกถามนางเอกที่ศีรษะกระแทกครั้งนั้น ความทรงจำก็กลับมาแล้วใช่ไหม นายเอกถามคุณรู้หมดแล้วหรอ พระเอกตอบฉันรักเธอขนาดนี้ใส่ใจทุกการกระทำของเธอฉันจะไม่รู้ได้ยังไงที่จริงฉันมาครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดกลับไปได้ได้ตายในเนื้อมือเธอฉันยินดีชีวิตนี้ฉันติดค้างเธอมากมายเหลือเกินถ้าชาติหน้ามีจริงฉันหวังว่าฉันจะเป็นแค่เซี่ยวหงเย่และเธอเป็นแค่กู้เหมิงถ้าไม่มีความแค้นสีเลือดมากมายขนาดนี้จุดจบก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนายเอกสัมผัสใบหน้าพระเอกด้วยความรักไม่มีคำว่าถ้ามากมายขนาดนั้นหรอกเพราะเราไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปได้ก็ไม่มีอนาคตแล้วพระเอกพูดฉันอยากบอกเธอว่าฉันจำทุกเส้นทางที่เราเดินด้วยกันได้คำพูดที่เคยพูดทุกครั้งที่พวกเราจูบกันเรื่องทุกเรื่องที่เราเคยทำด้วยกันฉันยังจำได้ว่าเราดื่มกาแฟ ดูพลุที่สวยงามเต้นรำท่ามกลางผู้คนจูบกันท่ามกลางคนมากมายขอพรว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปฉันจำได้หมดทุกอย่างชีวิตนี้ฉันมีความทรงจำที่งดงามมากมายขนาดนี้ก็เพราะเธอฉันตายอย่างไม่เสียใจนางเอกร้องไห้กับการกระทำของตัวเองพระเอกเรียกชื่อนางเอกและขอโทษฉันรักเธอเขาอยากจะเข้าไปกอดนางเอกแทบขาดใจ นางเอกร้องไห้เธอให้อภัยเขาไม่ได้จริงๆเธอเกลียดเขาขนาดนี้แต่เธอก็ยังรักเขาสุดหัวใจเธอไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงถ้าไม่มีเขาความรักและความเกลียดชังในชีวิตนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันก่อนจะยิงตัวเองโดยที่ยังไม่รู้ความจริงว่าคนที่ฆ่าตระกูลกู้คือโจ้จือเขาคือคนที่ทำให้เธอกับพระเอกมีปมแค้นในใจต่อกันนางเอกล้มลงกับพื้นด้วยความรักพระเอกก็รีบเข้าไปหานางเอกแต่โจ้จือก็บอกให้เขาไสหัวไปทำไมคุณต้องฆ่าตัวตายด้วยทำไมต้องทำแบบนี้คุณความจำเสื่อมหลายต่อหลายครั้งแต่กลับหลงรักแต่พระเอกซ้ำๆผมสู้เขาไม่ได้ตรงไหนแน่ผมปรากฏตัวสายเกินไปใช่ไหมวันนี้คุณจะแต่งงานกับผมอยู่แล้วเงินทองตำแหน่งเกียรติยศทุกอย่างอยู่แค่เอื้อมมือแต่ทำไมคุณถึงได้โง่และตายไปพร้อมกับคนแบบนี้พระเอกเข้าไปบอกให้ปล่อยนางเอกโจจือก็ให้พระเอกไสหัวไปเขาไล่ทหารทุกคนออกไปพระเอกบอกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าแกเป็นคนจุดชนวนระเบิดโจจือถามฉันเป็นคนทำแล้วยังไงฉันจะบอกให้นะเพราะว่าตอนนั้นตระกูลเซี่ยวของแกไม่ยอมที่จะใช้ขนส่งทางน้ำของตัวเองลักลอบขนส่งสินค้าตาซวยถึงได้บีบตระกูลกู้ให้ใส่ร้ายตระกูลของแกทำให้ตระกูลเซี่ยวถูกยึดทรัพย์พ่อแม่ตายไปทีละคนแต่ตระกูลกู้มีมโนธรรมคิดไม่ถึงว่าจะได้หลักฐานมาแจ้งจับตัวตาซวยเพราะงั้นตาซวยเลยทำได้แค่สั่งให้ฉันไปฆ่าคนตระกูลกู้พระเอกบอกน่าเสียดายที่แกฆ่าตระกูลกู้ทำเรื่องชั่วช้ามากมายตาช่วยก็ให้ตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑทหารฉันอยู่ดีโจจือเลยบอกเพราะงั้นเขาเลยสมควรตายฉันทำเพื่อเขาตั้งมากมายเขากลับเห็นฉันเป็นแค่เงาของแกฉันเป็นแค่หมาตัวหนึ่งของเขาฉันวางยาให้เขาตายถือว่าเมตตาแล้วพระเอกพูดแกฆ่าเขาและยังโยนความผิดให้ฉันแกมันโลภมากจนขาดสติโจจือเข้าไปเย้ยและขยี้พระเอกพระเอกสมน้ำหน้าแต่ยังไงแกก็ไม่มีวันได้หัวใจของกู้เมืองอยู่ดีแกฆ่าตระกูลกู้ยกครัวแถมยังฆ่าสาวใช้คนสนิทที่สุดของเธอพาเธอไปในที่ที่อันตรายครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะโจจือเป็นคนวางแผนให้นางเอกโดนทำร้าย และใช้หลักฐานเพื่อล่อให้พระเอกไปเจอนางเอกตอนกับดักระเบิด แกจะรักนางเอกได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ โจจือบอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะพระเอก พระเอกเย้ยแกทำอะไรตั้งมากมาย นางเอกก็ยังตายเพราะฉันอยู่ดี โจจือบอกว่ามันสายไปแล้ว ตำแหน่งต้าช่วยเป็นของเขา นางเอกก็เป็นของเขา วันนี้ฉันจะส่งแกไปลงนรกแล้วกัน แต่พระเอกก็ยิงโจจือก่อน 2 ปีต่อมาก็เกิดเหตุการณ์สงครามกลางเมือง พระเอกกลายเป็นทหาร เขาช่วยทหารคนอื่นอยู่ นางเอกก็ไปเป็นพยาบาลประจำหน่วย เธอหันไปเรียกเพื่อนร่วมงานให้ช่วย แต่แล้วสายตาของเธอก็ปะเข้ากับพระเอก พวกเขามองกันอยู่นาน ทั้งสองย้อนนึกไปถึงอดีตคำสัญญาที่พระเอกบอกว่าจะแต่งงานกับเธอคนเดียวคำว่ารักที่ทั้งสองคนพร่ำบอกกัน ตอนที่พวกเขาจูบกันและ featuring กันอย่างมีความสุข พระเอกบอกว่าจะปกป้องเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งคู่มองกันอยู่นาน และนึกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเป็นผัวเมียกันและรักกันมากมาย เพื่อที่จะได้รักษาแผลใจของกันและกันในอดีต เมื่อผ่านความเกลียดชังไปได้ ทั้งหมดก็กลับมารักกันอีกครั้งอย่างสุดหัวใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องวังวนคล้องรัก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ